กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะในช่วงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเหมือนเดิมนะคะมีการไลฟ์อยู่ในเพจ
ครับ อืม
Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ใน YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยเหมือนเดิมแล้วก็ฝากกดติดตามใน TikTok เดี๋ยวจะมีการตัดคลิปสั้นๆ
ครับ
นะคะแล้วก็เข้าไปไล่ดูเลยใครอยากดูพระรุ่นไหนอย่างไรก็จะมีคลิปที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะใครดูไม่ทันไม่เป็นไรนะคะปักหมุดเอาไว้ในพื้นที่ของตัวเองก็ได้หรือว่าแชร์ไว้ในพื้นที่ของตัวเองว่างเมื่อไหร่ค่อยมาดู
ใช่ครับกดแชร์ไปเลยนะครับดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
นะคะ กดแชร์ไว้เลย นะคะกดแชร์ไว้เลย
นึกถึงเหรียญรุ่นนี้เมื่อไหร่ก็ ย้อนกลับมาดูได้สบายๆนะครับ
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายให้ฟังนะคะเป็นพระดีโลด
ครับผม หลวงปู่ดีโลดมา
หลวงปู่ดีโลดนะคะใครมีมาดูไว้พร้อมกันกับอาจารย์นะคะ
จังหวะจะไปอุบลพอดีเลย
อ๋อก็มีพระนี้
ใช่นะครับ
อาจารย์เพิ่งได้มาใช่ไหมคะ
ได้มานะครับ
ค่ะ
หลวงปู่ดีโลดนะครับหรือว่าหลวงปู่รอดแห่งวัดทุ่งศรีเมืองนะครับสุดยอดเกจิแดนอีสานนะครับหรือหลายๆท่านจะเรียกว่าหลวงปู่ดีโลดนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาใครมาสนทนากับหลวงปู่หรือใครมาถามอะไรกับหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่จะบอกว่าดีดี
ดีโลดเลย
ดีดีโลดอย่างเงี้ย
ดีโลดเลย
นั่นแหละก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาขนานนามว่าหลวงปู่ดีโลด
ค่ะ
นะครับคือหลวงปู่เนี่ยพูดอะไรก็จะมีแต่สิ่งอันเป็นมงคลไง
ค่ะ
นะพูดไปเลาะสนอหูอย่างเงี้ยนะครับท่านเป็นพระเกจินะครับผู้มีคุณูปการต่อบวรพุทธพระพุทธศาสนาเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
หลวงปู่รอดเนี่ยท่านเกิดที่ตำบลในเมืองนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2396 นะครับท่านเป็นคนสุภาพเรียบร้อยบรรพชาเป็นสามเณรนะครับบรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่ยังเด็กศึกษาวิชาความรู้เบื้องต้นนะครับที่สำนักราชบรรเทาทั้งอักขระไทยลาว
ค่ะ
ขอมนะครับ
ครบหมดเลย
และวิชาการช่าง
ค่ะ
เมื่ออายุครบบวชนะครับจึงได้อุปสมบทณวัดป่าน้อยนะปัจจุบันนี้ก็คือวัดมณีวนารามนั่นเองนะครับในจังหวัดอุบลโดยมีท่านอธิการจันลาเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อดำเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับและมีอาจารย์ดีเป็นพระอนุสาวนาจารย์หลังจากนั้นนะครับท่านมาจำพรรษาที่วัดทุ่งศรีเมืองนะเมื่อตำแหน่งเจ้าวาดวัดทุ่งศรีเมืองว่างลงเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสปกครองวัดทุ่งศรีเมืองนะครับสืบต่อมาหลวงปู่รอดเนี่ยมีความชำนาญในด้านวิปัสสนาธุระไสยเวทนะครับรวมทั้งเชี่ยวชาญในงานก่อสร้างท่านเก่งเรื่องการก่อสร้างนะ
ค่ะ
พวกวัดวาพวกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วหลวงพ่อมักจะเป็นคนออกแบบและสร้างเอง
เนี่ยเหรอคะที่เห็นในรูปป่ะ
โอ้ยอันนี้ใหม่อันนี้บูรณะใหม่ทั้งหมดนะครับ
อันนี้ทุ่งศรีเมืองเหรอ อ๋ออันนี้มาเข้าใจ ค่ะ
ท่านเนี่ย เป็นพระแห่งพระธรรมวินัยอยู่เป็นนิจนะครับท่านรักสันโดษมีความเมตตากรุณาให้ความช่วยเหลือพุทธศาสนิกชนเนี่ยไม่เลือกชนชั้นวรรณะนะครับและเป็นการอบรมสั่งสอนธรรมะแก่ทุกผู้ทุกนามนะครับ ให้คนทำชั่วกลับตัวมาเป็นคนดีนะครับเป็นจำนวนมากอีกทั้งยังพัฒนาวัดทุ่งศรีเมืองเนี่ย เจริญแบบเจริญมากนะครับเป็นวัดใหญ่เลยนะครับเป็นวัดประจำจังหวัดของ อุบลราชธานีนะครับจึงเป็นที่เคารพและศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกลนะครับจนได้ขนานนามว่าหลวงปู่ดีโล
ดีโลด
ดีหมดอะไรอย่างเงี้ยนะดีหมดเลยนะครับ
ดีหมดเลย
หลวงปู่รอดนะครับได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์เรื่อยมาตามลำดับนะครับเป็นเจ้าคณะแขวงอำเภอม่วง30นะครับที่พระครูอุดรพิทักษ์
ค่ะ
คณะเดชแล้วก็เป็นพระอุปัชฌาย์นะตำแหน่งสุดท้ายนะครับอยู่ที่พระครูวิโรจน์รัตโนบลเจ้าคณะ
อืม
จังหวัดอุบล สมัยก่อนนี่เจ้าคณะจังหวัดเนี่ย ไม่ใช่เป็นพระราชาคณะนะ เนี่ย
ต้องยังไงอาจารย์
ก็เป็นพระครู
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แต่ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะจังหวัด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยปรับมาเปลี่ยนเป็นพระราชาคณะหมดนะครับต้องมีพระเทพพระธรรมอะไรพวกนี้ถึงจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดได้นะครับ
ลำดับชั้นกันเนาะใช่ไหม
ใช่ลำดับชั้นยศนะครับท่านมรณภาพเมื่อปลายปี 2484 รวมสิริอายุได้ 88 ปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
68 พรรษา ชาวบ้านเนี่ยได้ร่วมกันสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิของท่านไว้นะครับที่วัดทุ่งศรีเมืองแล้วก็ได้สร้างรูปเหมือนของท่านไว้ที่ฐานขององค์พระธาตุพนมพร้อมทั้งจารึกเกียรติประวัติเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งคุณงามความดีนะครับท่านไปบูรณะ พระธาตุพนม นะครับ
ค่ะ
บูรณะซ่อมแซมพระธาตุพนมในสมัยก่อนเนี่ย
ทำไมคะอาจารย์
น่าจะเกิดจากแผ่นดินไหวหรืออะไรสักอย่างนะทำให้พระธาตุพนมนั้นพังทลายลงมานะครับแล้วก็มีความชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากนะครับในปี 2483 เนี่ยก่อนท่านมรณภาพได้เพียง1ปีนะครับท่านก็ได้ทำการบูรณะองค์พระธาตุพนม โดยมอบหมายให้กับหลวงวิจิตรวาทการเป็นผู้ดูแลนะครับอาจารย์มั่นจันเสาเนี่ยได้ทราบเรื่องเนี่ยจึงให้หลวงปู่รอดเนี่ยซึ่งท่านมีชำนาญในด้านช่างด้านอะไรมาบูรณะนะครับแล้วก็ได้มีการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญที่ระลึก2แบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือ1เหรียญพระธาตุพนมช่วยไทยนะครับเหรียญพระธาตุพนมช่วยไทยเนี่ยได้ทำการปลุกเสกโดยหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองโดยเหรียญทั้งหมดนั้นนะครับทิ้งไว้ให้ที่พระธาตุพนมเป็นผู้แจกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอีก2แบบนะครับก็คือเหรียญรูปไข่
อืม
นะครับ รูปไข่นั่นแหละนะครับเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่รอดอันนี้ได้มอบให้ทางวัดทุ่งศรีเมืองจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มอบให้นครพนมอีกจำนวนหนึ่งนะเพื่อแจกเป็นของที่ระลึกเกี่ยวกับผู้มาบริจาคทรัพย์นะครับซ่อมแซมพระธาตุพนม
ค่ะ
นะเหรียญที่เราจะพูดถึงนี้นะครับเป็นเหรียญพิมพ์ต้อนะ
เป็นยังไงอาจารย์พิมพ์ต้อ
เขาจะมีเหรียญอยู่2ลักษณะนั่นก็คือรูปไข่ต้อๆแบบนี้ไข่สั้นนะ ไข่สั้น ถ้าเป็นพิมพ์นิยมเนี่ยจะเป็นไข่ยาว
ก็คือป้อม
คือตัววงลีอ่ะวงลีมันจะชะลูดหน่อย
ป้อมกับ เข้าใจอาจารย์
นะอันนั้นเขาเรียกว่าพิมพ์นิยม
ค่ะ
อันเนี้ยมันจะต้อๆนิดนึง
เข้าใจ
มัน
สั้นๆ
สั้นๆนะเกือบจะกลม
สั้น
ไม่เชิงกลมนะครับมันเป็นรูปไข่ต้อ
ๆลีลี เข้าใจ
รูปไข่เขาเลยเรียกว่าพิมพ์ต้อแต่จริงๆ ไข่เรียวนะ
ฮะ
ไข่เรียวกับไข่
real time เหรอ
ไม่ใช่ดิ มันต้องเรียกยังไงว่ามันเป็นพิมพ์ต้อเอาจากความคำจำกัดความเนี่ยก็จะมีพิมพ์นิยมกับพิมพ์ต้อ สังเกตแค่นี้แหละเหรียญมันจะต้อๆอ้วนๆหน่อยแค่นั้นเอง
<laughs> ทำไมต้องหันมาหาหนูอ้วนๆอ่ะ
ด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญขึ้นรูปนิ่งก่อน นะครับด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ
เมื่อสักครู่เนาะ จ้ะ
จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อนะครับนะ เป็นงานแกะงาน
อืม
handmade งานโบราณเห็นไหม
อืม
ศิลปะเขาจะออกโบราณโบราณอย่างเงี้ยปัจจุบันนี้มีใครทำได้หรือเปล่า
เอ้ยอย่างนี้อาจารย์ ยังไงอะหมายถึง
งานแบบเนี้ย การแกะบล็อกการอะไรอย่างเงี้ย
แกะแบบนี้เหรอคะส่วนมากก็เป็นเครื่องหมดแล้วล่ะใช่ไหมล่ะคะ
อาจารย์ดิเรก ใช่แต่ว่าการอนุรักษ์งานโบราณอย่างเงี้ยมีท่านอาจารย์ดิเรกวัดหนองทราย
อ๋อ อ๋อที่อาจารย์พูดถึงอาจารย์ดิเรก
เดี๋ยวคอยดูเหรียญรุ่นใหม่ปีหน้านะโอ้โหสวยงามนะครับเป็นเหรียญย้อนยุคแบบนี้เลยเป็นเหรียญโบราณอย่างนี้
ขอหนูด้วย ขอหนูด้วยเหรียญหนึ่ง
ไปจองที่วัดเลย
ไม่อาจารย์นะให้หนู
อ๋อได้นะครับ
<laughs>
เป็นรูปหลวงพ่อนะครับประทับนั่งบนอาสนะนะครับอาสนะด้านหน้าก็จะมีอักขระขอมนะครับ
ค่ะ
อะเมอุนะครับแล้วก็มีคำว่านมะพะทะ
อืม
นมะพะทะอยู่ฝั่งซ้ายอะเมหุเนี่ยอยู่ฝั่งขวานะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีคำว่าอรหังอรหังอรหัง
ค่ะ ค่ะ อืม
ยะระหานะครับนะ
อืม ค่ะอาจารย์ถ้าเห็นอยู่ในภาพอันนี้เนี่ย เป็นประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์
อันนี้เหรอ
สภาพแบบนี้
มันมีสวยกว่านี้มันมีใช่ผมเคยได้สวยกว่านี้
อ๋อมีสวยกว่านี้ด้วยใช่ไหมคะ อืม
นะครับอันนี้มัน พระองค์นี้ไม่ได้ใช้นะครับไม่ผ่านการใช้เพียงแต่ว่ากระไหล่เขา
โดน โดนอากาศโดนอะไรเงี้ยเหรออ๋อเข้าใจ
กระไหล่เขาออกไซด์ไปเยอะหน่อยผิวเขาไม่สว่าง
ค่ะค่ะ
นะครับ
อ่า
อันนี้ผม drop แสงลงนะครับเพราะว่ามันเฟรก นะการพิจารณานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลา ปั๊มออกมานะครับถ้าเหรียญเรียบร้อยดีนะครับถ้าเหรียญเรียบร้อยดีไม่ขยับไม่ขยื่นนะ
อืม ค่ะ
ไม่ขยับไม่ขยื่นเนี่ยไล่ตั้งแต่หูก่อนนะครับช่วงระหว่างข้อต่อระหว่าง ห่วงเหรียญ กับตัวเหรียญเนี่ยบริเวณตรงกลางเนี่ยเขาจะมีเนื้อเกินเห็นไหม
อ่า เนื้อเกินเข้าใจอาจารย์
เขาจะมีเนื้อเกินอยู่บริเวณนี้คั่นกลางไว้นะครับเนี่ยจะมีเนื้อเกินอยู่ นะครับด้านบนสุดนะครับด้านบนสุดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเส้นซ้อนอยู่สันขอบใน นะจะมีเส้นซ้อนอยู่สันขอบในนะครับเนี่ยปึ๊บ ถ้ามันไม่ตีขยื่นนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญ นะครับนะทีนี้มาดูใบหน้านะครับมาดูใบหน้าดูความคมนะครับดูความคมจมูกโด่งเฟี้ยวเลยเห็นไหม นะครับดวงตาเป็นเม็ดนะครับดวงตาเป็นเม็ด
อืม เหมือนในภาพเป๊ะเลยนะอาจารย์
เหมือนในภาพเป๊ะเลยนะครับเหมือนภาพถ่ายเมื่อกี้ขาวดำอ่ะ
เหมือนภาพถ่ายเมื่อกี้เลย
เส้นหน้าผากคมนะครับคมชัดลึกทุกเส้นนะครับ นะ จมูกเป็นสันนะครับจมูกเป็นสันเห็นไหมครับแต่
ค่ะ
จะมีลายเส้นบริเวณสันจมูกเห็นไหม
อืม
เขาจะมีเส้นเป็นลายขวางเฮ้ยเป็นแนวตั้งนะครับเป็นแนวตั้งซ้อนๆกันอยู่บริเวณสันจมูกนะครับมองดูมุมไหนก็มองเห็นนะครับเวลาเราลงกล้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านตรงๆหรือว่าตะแคงเหรียญดูนะครับเห็นไหมเนี่ยจะมีลายเส้นนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์นะ นี่จะมีเอกลักษณ์นะครับ
อาจารย์อันนี้เป็นลายเส้นที่มาจากบล็อกตั้งแต่แรกป่ะ
ใช่เขาให้แสงให้เงาไง ลงแสงลงเงาก็มันก็เหมือนภาพวาดดินสออะภาพสเก็ตอะเวลาช่างศิลปินเนี่ยเวลาเขาจะแกะบล็อกแกะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะลงแสงลงเงา
เข้าใจ
เพราะว่า ไม่ให้มันกลืนไง
ค่ะค่ะเข้าใจ
เหรียญนี่ถ้าแกะไม่ดีมันจะกลืนมันจะดูไม่มีมิติ
ไม่มีมิติอืม
ถูกต้องนี่แหละ นะครับ
เข้าใจค่ะ
ใช่บริเวณด้านบนนะครับจะมีเส้นเฉียงเห็นไหมเส้นเฉียงเส้นเนี้ย จะ ทะแยงมุมเข้าหาสันจมูกนะครับ
ดูรอย
บริเวณมุมปากซ้ายนะครับซ้ายมือเรานะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีเส้นนูนอยู่หนึ่งเส้นนี่ มีเส้นนูนคมๆอยู่หนึ่งเส้นนะครับ นี่ ปึ๊บ วิ่งมาทางคางนะครับหนึ่งเส้น นะเป็นเส้นเล็กๆนะครับสังคตินะครับสังคติ ไม่เรียบ สังคติไม่เรียบนะครับจะปรากฏลายเส้นวิ่งเป็นแนวตั้งนะครับจากบนลงล่างเนี่ยหลายๆเส้นซ้อนกัน นะครับเนี่ยซ้อนกันเป็นแพรเลย เห็นไหมครับจะเป็นเส้นคมๆนะครับต้องคมแบบนี้นะครับต้องคมแบบนี้เลย
ค่ะ
จำไว้นะครับสังคตินะครับ
อืม
จีวรเนี่ยจีวรถ้ามันไม่ตีขยื่นนะจะคมมากนะครับจะเป็นเส้นเล็กๆบางๆเห็นไหมครับแต่ละเส้นสายเนี่ย
อือฮึ
พวกจีวรเนี่ย นะครับคมกริบเลย คมกริบเลยนะครับแต่ละเส้นสาย ต้องคมแบบนี้นะครับเนี่ยบางเส้นก็ทะลุมาในซอกแขนเห็นไหมครับตรงปลาย
ค่ะ
นะตรงปลายจะมีติ่งแหลมยื่นมา
อา
นะครับติ่งแหลมยื่นมานะครับคมชัดลึกนะครับ
เนื้ออะไรนะเนี่ยอาจารย์
อันนี้ทองแดงกะไหล
อันนี้ทองแรงทอง
มีเนื้อเดียวมีเนื้อเดียวนะครับทั้งสองพิมพ์นะไหปลาร้าเห็นไหมครับ
ค่ะ
<coughs> ไหปลาร้าก็จะมีเส้นคมๆนะครับนี่เป็นเส้นขนแมวนูนๆเห็นไหม
ค่ะ
กล้ามเนื้อนะครับเห็นไหมครับนี่เส้นกล้ามเนื้อเป็นมัดนะครับเห็นไหมครับ อักขระเลขยันต์นะครับอักขระเลขยันต์นะ แกะได้สวยงดงามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่านได้ชัดถ้อย นะชัดคำนะครับ จุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับเนี่ยบริเวณช่องว่างระหว่างช่วงจีวรเนี่ย ช่องว่างเนี่ยจีวรกับสังกตินะครับเวลาเราตะแคงเหรียญดูเนี่ยหรือเราส่องดูนะครับเราจะเห็นเสี้ยนนะครับวิ่งเป็นลายขวาง นะจะวิ่งเป็นลายขวางตามซอกเนี่ยนะครับบริเวณซอกเนี่ย
อืม
จะเห็นนะครับ ลงมานะครับที่ฐานนะด้านล่างนะครับการนั่งการอะไรอย่างเงี้ยฐานเนี่ยถ้าเป็นพระแบบไม่ได้ใช้เลยนะครับเห็นไหมครับฐานยุกชีฐาน
ค่ะ
ที่นั่งอยู่เนี่ยนะครับจะมีลายเส้นวิ่งขวาง จะมีลายเส้นเป็นลายเส้นวิ่งขวางนะครับอันนี้ให้ดูธรรมชาตินะครับ
จ้ะ
เม็ดนะครับเม็ดไข่ปลาคมชัดลึกทุกเม็ดเลย นะครับเห็นไหมครับ ปึ๊บฐานผ้าทิพย์นะครับฐานผ้าทิพย์มีตำหนิที่สำคัญนะครับขวามือเราจะมีเส้นแตกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นแตกคมๆนี่หนึ่งเส้น วิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมานี่หนึ่งเส้นนะครับ วิ่งมาจรดซุ้มด้านบน ขอบด้านบนนะครับ ถัดมานะครับจะมีเส้นแตกพาด นี่จะมีเส้นแตกค่อมอยู่นะครับจะมีเส้นแตกค่อมอยู่หนึ่งเส้นไล่ตั้งแต่บริเวณนี้เลยปึ๊บวิ่งขึ้นมานะครับ เกือบจะชนไข่ปลาอยู่แล้วนะครับพื้นผิวเรียบตึงนะครับพื้นผิวเรียบตึงนะ ผิวเรียบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสีกระไหล่เนี่ยกระไหล่เขาจะบาง นะครับกระไหล่พระโบราณพระเก่าๆเนี่ยเวลาเรามองกล้องส่องกล้องเข้าไปต่อให้กระไหล่เต็มยังไงก็แล้วแต่นะครับเราจะมองทะลุเห็นถึงเนื้อในของโลหะ
อืม ค่ะ อืมเข้าใจอาจารย์
วิธีดูกระไหล่นะครับกระไหล่เดิมไม่เดิมอย่างเงี้ยนะครับกระไหล่เขาจะบางบางมากๆถ้ากระไหล่ทึบๆเมื่อไหร่ก็พึงสังวรไว้เลยเฮ้ยกระไหล่ใหม่เว้ย
อาๆค่ะ อื
กระไหล่แล้วแบบส่องบนบริเวณพื้นผิวมันไม่ทะลุมันไม่เห็นทองแดงอะนะครับเพราะกระไหล่พวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วต่อให้กระไหล่เต็ม
ม อืม
100% พระไม่ได้ใช้เนี่ย มันก็จะมีรอยแตกและแหงเล็กๆซึ่งเราสามารถ สัมผัสถึงเนื้อทองแดงด้านในได้
ค่ะ
นะครับฐานพระทิพย์บริเวณนี้นะครับก็จะมีเส้นแตกอีกหนึ่งเส้นเส้นพวกนี้สำคัญนะครับต้องติดชัดนะครับต้องติดชัดแบบนี้นะครับเนี่ยเส้นต้องคมแบบนี้นะครับเส้นพาดนะครับเส้นแตกเนี่ยต้องคมแบบนี้เท่านั้นนะครับ
อา
สำคัญอันนี้สำคัญนะครับ จริงๆรายละเอียดเยอะมากนะครับเอาแค่พอสังเขปนะเอาพอสังเขปแล้วกันสันขอบเนี่ยแล้วแต่ว่าจะตีขยื่นไม่ขยื่นส่วนใหญ่แล้วเหรียญหลวงปู่รอดถ้าเป็นพิมพ์ต้อนะครับมักจะเหลือปีกด้านหน้า
ค่ะ
นะจะเหลือปีกด้านหน้านะมันจะสูงต่ำไม่เท่ากันเห็นไหม จะเหลือปีกไว้นะครับ
อืม
และบริเวณสันขอบมักจะไม่เรียบนะครับมักจะมีลายเส้นปรากฏอยู่บริเวณสันขอบ
ค่ะ
นะครับสันขอบนอกเนี่ย
อืมมันตรงนี้เนาะ
ใช่บริเวณสันขอบนอกนะครับแล้วก็จะมีปีกนะจำไว้นะครับจริงๆแล้วด้านบนเนี่ยบนสังกติเนี่ยก็มีตำหนินะจะมีรอยบี้แบนอยู่นะครับเห็นไหมครับเนี่ย
ค่ะ อืม ไหนนะอาจารย์
จะมีรอยบี้แบนเนี่ยเป็นสองขยักเป็นสองชั้นเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่จะเป็นทุกเหรียญ
ดูไม่ค่อยออกเลยตรงนี้
มันมืดไง นี่เห็นไหมจะเห็นเส้นนูนอยู่เนี่ยแล้วก็สองเส้นเนี่ยมันเป็นรอยบี้แบน
อืม ค่ะ
นะฮะเป็นรอยบี้แบนนะครับคมเหรียญรุ่นนี้ตีได้คมมากนะครับ ต้องบอกว่าโคตรคมเลย
อืม
นี่เนื้อเกิน นี่เห็นไหมจะมีเนื้อเกินบนหูเหรียญกับตัวเหรียญนะครับช่องว่างระหว่างกลาง พื้นจะมีช่องว่างนะครับ เนี่ยดูธรรมชาตินะครับเหรียญไหนถ้ามีรอยแตกรอยบี้รอยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วมักจะแท้
ค่ะ ค่ะ
โดยธรรมชาติของเหรียญเองนะครับเหรียญเก๊เนี่ยมันจะไม่ค่อยบี้แบน
อ๋อแต่เขาสามารถทำได้ไหมอะคะ
สามารถทำได้แต่มันจะไม่คมแบบนี้ไง
อืม
มันจะแบนไม่คมแบบนี้อันนี้คมเป็นสันเลยเห็นไหมพวกรอยบี้รอยแบนอย่างเงี้ย
อืม อาจารย์ ถามด้วยความสงสัยเนาะว่าเพราะอะไรทำไมเก๊ถึงไม่สามารถจะทำไอ้รอยพวกนี้ได้ให้คมอะ
แม่พิมพ์มันเนี่ยเวลามันโดนถอดพิมพ์มันก็เหมือนเราเอาบัตรประชาชนมาถ่ายเอกสารสีมันก็จะซีดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วความคมเนี่ยเวลาเราถอดพิมพ์เนี่ยความคมชัดมันจะถอยไปประมาณสัก
อ๋อ
15%
อ๋อ
แล้วเอาต่อให้เอาตัวเอาอีกตัวหนึ่งพอเราถอดไปเรื่อยๆเนี่ยซีล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มไม่ชัดไม่ชัดไปเรื่อยๆ
อาๆๆๆ ค่ะ ค่ะ ไปเรื่อยๆอาๆเข้าใจแล้ว
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นพระเก๊ก็เหมือนกันมันถอดออกืมาแล้วความคมมันจะหายไป
อ ม
15-20%
อ๋อค่ะๆ
นะครับบางเส้นมันก็จะไม่ติดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมัน ก็ช่วยเราพิจารณาง่ายนะครับถ้าเราไม่โลภเราไม่อะไรมากอย่างเงี้ยนะครับค่อยๆพิจารณาโอกาสโดนมักจะมีน้อย
อืมเข้าใจแล้วอาจารย์
มาดูหูเหรียญนะครับ
ค่ะ
บางอันเนี่ยหูเหรียญมัน จะเละๆหน่อย มันไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยบางทีมันตีขยื่นไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ปรากฏรูปแบบนี้แต่ถ้าเหรียญตีเต็มๆนะครับโดยธรรมชาติทั่วไปเนี่ยน้อยน้อยเหรียญที่จะตีแบบเละๆเทะๆ
อืม ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะมีรอยล้นแบบนี้ เห็นไหมแล้วบนรอยล้นเนี่ยก็จะมีขีดจะมีบ้าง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 นะครับคล้ายๆรอยตะไบแต่จริงๆมันเป็นที่แม่พิมพ์มันเป็นที่บล็อกนะครับมันไม่ใช่รอยตะไบ
อืม
นะครับเนี่ยรอยสับหูเหรียญก็จะไม่เรียบเนี่ยบริเวณพื้นเขาจะมีเสี้ยนเป็นแนวตั้งนะครับ
อืม
เนี่ยเขาจะมีเสี้ยนบางๆเป็นแนวตั้งปรากฏอยู่ทั่ว นะครับ
อืม
นะ ขอบเหรียญก็เหมือนกัน นะเวลาดูเหรียญเนี่ยขอบหลังเนี่ยสำคัญขอบหน้าขอบหลังเนี่ยผมจะให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง
อือฮึอืม
นะครับ นี่ ขอบเขาจะเละๆหน่อยเห็นไหมเขาจะมีลายเส้นสับๆเนี่ย พวกนี้คมนะคุณหน่อยเวลาเราลงกล้องเนี่ย
อืมค่ะอาจารย์
นะครับของเก๊ก็อาจจะสามารถทำได้แต่ไม่คมแบบนี้
ค่ะ
นะครับแล้วบางส่วนอาจจะติดบางส่วนอาจจะไม่ติด
อืม
นะครับ รอยล้นนะครับรอยล้นตามธรรมชาตินะครับอันนี้ขอบเหรียญ
ค่ะ
นะ นี่รอยบี้รอยแบนส่วนใหญ่แล้วถ้ามันไม่ขยื่นไม่อะไรอย่างเงี้ยมันมักจะปรากฏที่เดียวกันเนี่ย อันนี้ให้ดูขอบก่อนนะครับนี่รอยล้นรอยปลิ้นนะครับบริเวณนี้มีร่องเห็นไหม มีปีกนั่นเองนะครับมีเนื้อเกิน นะ ตัวอักขระนะครับตัวอักขระ แล้วก็ ไล่จากโบก่อนนะ ลวดลายไล่จากลายไทยนะครับตัวนี้นะครับจะมีเส้นแตกเห็นไหมมีเส้นแตกคมๆอยู่เม็ดพวกนี้ต้องกลมนะครับเนื่องจากว่าใช้ตัวต่อ
ค่ะ
กลมดิกเลย
อืม
นะกลมมา เห็นไหมเส้นแตกนะครับนี่ โบเนี่ยพวกลวดลายไทยเนี่ยค่อนข้างล่ำเห็นไหมอ้วนๆหน่อย
อืม
นะครับอ้วนๆแต่ก็ในร่องเนี่ยจะมีเส้นแซมจะมีเส้นขนแมวแซมนะครับเนี่ยเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ อักขระเลขยันต์นะครับเห็นไหมครับนี่ จำมุมหักเหให้ดี นะครับจำมุมหักเหให้ดีมุมพวกนี้มันจะคม เห็นไหม
ค่ะ
เวลาเราถอดพิมพ์มาแล้วมันจะมนหมดเลย
อืม
นะส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่เป็นแท่งแบบนี้นะครับคำจำกัดความนั่นก็คือเป็นแท่ง มุมหักเหเนี่ยตัดค่อนข้างตรงเลยเห็นไหม
ค่ะ
หัวตัดตรงเลยเนี่ยนะครับ อักขระเลขยันต์แต่ละตัวนะครับตำหนิเขามีเยอะนะครับแล้วแต่ส่วนใหญ่ผมจะดูธรรมชาติเอานะครับดูธรรมชาติตำหนิก็ไล่ดูเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับที่พึงจะต้องมีแบบฐานพระทิพย์อะไรอย่างเงี้ยมีเส้นซ้อนไหมมีเส้นแตกไหมอย่างเงี้ยนะครับปลายยันนั่นก็จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ
มีเส้นนูนแบบธรรมชาติเลยตำหนิเยอะมากในเหรียญนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้ก็จำได้เห็นไหม
อืม
เส้นแตกอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถเนี่ยแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เส้นแตกนะครับ ตัวอักษรเขาแบบสวยอะ ลายมือสวยอะคุณออย
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบนั่นก็คือลายมือสวยแล้วตัวอักษรเนี่ย
อืม
ดูไม่ผอมเกร็งนะ
อืม
อ่านและใจความนะครับตัวตัดด้านข้างเป็นตัวตัดโบราณนะครับภาพปี8กว่าตัวตัดเขาจะหยาบๆอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับตัวตัดเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นฟันเฟืองแต่ว่าฟันเฟืองเขาเนี่ยช่องไฟเขาค่อนข้างหยาบ เห็นไหมครับ ความถี่ความห่างเนี่ยเขาจะหยาบหยาบ นะร่องแต่ละร่องนะครับค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะครับอันนี้คือตัวตัดโบราณ
อืม
นี่มุมหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ สังเกตเห็นรอยฟันเฟือง นี่คือลักษณะด้านข้างนะครับ นี่ ปึ๊บ ตัดหยาบๆนะครับ
ค่ะ
ไม่เข้าใจก็ส่งรูปถ่ายมาถามนะครับยังไงความสำคัญก็อยู่ที่ความคมของพระเป็นหลักนะครับ
อืม
ภาพพวกนี้ต้องคมเพื่อนๆต้องจินตนาการถึงการวาดภาพการสเก็ตภาพอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเหรียญโบราณนะไม่ว่าจะเป็นพวกหลวงพ่อโสธร พระพุทธชินราชหรือว่าเป็นเกจิยุคเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาเรามองดูเนี่ยเราจินตนาการการลงแสงลงเงาของเขาเนี่ยจะเหมือนภาพวาดภาพสเก็ตดินสอขาวดำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาดูไว้เป็นทริคแล้วกัน
อืม
นะครับมีภาพแบบนี้นะครับรับเช่าตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักแสน
อืม
นะครับถ้าสวยมากกว่านี้100,000ยืนพื้นให้เลย
อันนี้ใช่ไหมรุ่นนี้อะไรเงี้ย
ใช่เหรียญนี้นี่ยืนพื้นให้เป็นแสนเลยนะครับ รอดทุ่งศรีเมือง
อย่างเหรียญนี้นี่อาจารย์ให้เท่าที่เท่าไหร่คะ
นะ โอ้เหรียญนี้สภาพนี้ก็ 7-8 หมื่น
อืม
ใหญ่แล้ว
ค่ะ ก็ถือว่า 80% เนาะ
ใช่เคยซื้อได้หลายปีแล้วนะ เมื่อ ประมาณสัก เกือบ10 ปีอ่ะ
แต่ดีกว่านี้
สวยกว่านี้
สวยกว่านี้
ใช่นะครับสวยกว่านี้สวยกว่านี้
ค่ะยังไงดูไม่ทันไม่เป็นไร
อันนี้คือผิวจริง
ค่ะ
อันนี้คือผิวจริงเพียงแต่ว่า เมื่อกี้เรา drop แสงลงเนื่องจากว่ากระไหลเงินกระไหลทองเนื้อทองคำมันมีผลกับกล้องเราเพราะมันมีไฟส่องแล้วมันแบบมันเฟลกอ่ะ
อ่า ค่ะ ดูไม่ชัด
มันดูแล้วมันสะท้อนนะครับเราจะต้อง
อืม ค่ะ
drop แสงลงนิดนึงแต่ก็เห็นชัดเจน
อ่า ค่ะ
นะครับ
นะคะยังไงแล้วเนี่ยนะคะมาดูย้อนหลังกันได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเปิดสาย 026786761 นะคะแล้วก็ 4230777 ส่งข้อความมา
ครับ
SMS นะคะเดี๋ยวอาจารย์รันเนี่ยจะตอบให้ทุกๆคำถามเลยเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องหรือว่าส่งคำถามมานะคะในเพจที่มีการไลฟ์อยู่นะตอนนี้นะเดี๋ยวออยจะทยอยอ่านในช่วงเบรกหน้าเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ
กลับมาค่ะ